ว้าไปเบิดเจ้าไม่ง่าย
เฮ้ยมันยังเคี้ยวเอืองอยู่
เขาแต่เมื่อเอาเข้าเอายังบ้านบุญ เรื่องกี่เข้ายัง
บ่จะควายน้อยเอาชื่อเนาะ
ทางป้า ทุกคนเลย
โอ้มา
ทางผ้ากินควาย
ควายดอมมีกินชั้นใหญ่
สามัคคีกัน
ไปเมื่อไหร่กู
เลยเนาะ เขาบ่ได้กินงัวแล้วกินชั้นใหญ่ได้บัดนี้โอ้ยสิเอาไปนั้น
ควายซ้ำกระโปมนี่ดอกว่า ต่างช่วยกัน
ดอมมีกินควายได้บัดนี้ ยังไงได้กินงัวมันได้กินควายชั้นใหญ่ขึ้นตัวเก้าเอานี่นี่
ละวานกัน
แม่นบ่บังห้าข้ามมาเลย วอละวานนี่สองที่คนจริง
ทางป้าสามัคคี บ่ได้น้อยได้แต่สามสิบสองชีวิตผัว
ดีใจ โอ้บ้านของยังเก่าสองที่ก็ได้ได้
บ้าน
ไว้ได้สามัคคีก็ได้บ้านเฮา
ยูทูบเบอร์ติดตามมานี่
เขา
ไล่ไล่ไล่
เขา หา
สามัคคี
จำที่ความ
มาก่อนสาม
สามัคคีควาย
สามสิบสองคน
สามสองคน
บ้านเจ้านี่สองที่ก็ได้อยู่โอ้ยที่จะบอกว่า
ที่จะบอก
นี่แต่คนนะมันทึบมันไปบ่ได้
หาละวันช่ำหาละวันนั่นน่ะขาดงัวเนาะ
ไปมาช่วยที่นี่
เขากระเทียมใช่ไหมหาละวันกินควายได้นี่นะ
บอกกับแม่นะก็ยังได้อยู่ดอก
คนคนนั่นน่ะ
บ้านเป็นมาบอกนะบ้านเนี่ย
สามสิบสอง
บ้านโคจะบุมีเลยเขาว่า
ทั้งเถิกทั้งแม่
ท่านนี่น่ะ
บ่ได้
หัวหน้าทีมงานมังนัวก็ว่า
ทีมงานมังนัว
มื้อนี้ทีมงานมังนัวยังบ่ทันไลฟ์สดที่เพิ่นน่ะ
อืม
บทตั้งทีมงานมังนัวนะโลม
เออเต็งตังแล้ว
นี่ตามใหม่แล้ว
แล้วจะ แล้วจะปีกายนี่
ไอ้ปีกายไปชื่นนี่
เข้าหลายๆกลุ่มหลายๆคนเถอะ
แล้วจะปีกายนี่คืองานนะ เต็งตังเลย
หัวหน้ามักนัวเพิ่นแล้วนั่นเสื้อขาวนะ
อ่าเรียบร้อยมันตัดเลย อ่า
ใจของรถก็ไปว่ะ
พอเขารถเลิกทักแต่ปีนั้นเนาะ
งานมังนัว กินแล้วไปเฮ็ดน้ำหลังก็เลยต้องต้องวัดที่แล้วได้
ได้กินสองตัว
ทางป้าทางป้าสามัคคี
ตัว
ทางป้าปลูกอย่างพี่น้องเอ้ย
ทางป้ากินควายทางป้ากินควาย
ประเพณีลาวเขาแบบนี้ช่วยกัน
เอารถพญาติไป
ว่านกินควาย
ยี่จะบุขี้ เจ้าเจ้าเชื่อมันวะ
ลูกช่วงอยู่ฮัก
ไหวแล้วเฮาวะ งอ
แทงได้ได้ถึงเนาะ
บ้านประธานหัวไหลไปบ่ลงทุกมือตัวตาเราตัวเลยตาตาปุ๊บ ชมอยู่หลังโฮที่ที่บ่
ไอ้มันได้ มันได้เจ้าแค่แค่
เนี่ยแต่ว่าเขาเฮ็ดอย่างดีหมูเดียวจ่อจ่อตั้งปีโต
รถชานะหัว
มันเลยขึ้น ยาวๆ
ผมขึ้นจนคนลิ้น วัดจำได้คิด
ขึ้นก็ไม่ลงนอกลง
อืมอืม
นั่งเงื่อนเลย
ครับ ครับผมไปแล้วผมขึ้นกับคนหลายเนาะ ปล่อยมันคาอยู่ก่อน
ไปก็บ่ลงไปบ่ลงโห
พาพากันลูกหลานเอ้ยทับได้ทับกันได้ ทางป้าปลูกยางพารา
เออน่ะต้องเป็นสินค้า
อืม
เข้าตลาดโลก
<laughs>
โลกโลกต้องกระปัน
หลายคนหลายเว้าหนูโลกนี่ก็มีหมดดิ
ดูไปแต่ก็มี
โลกทั่วทีโทเดน
นี่คนรถอยู่นั่ง
เออ โลกผิวรังก็ไปผ้ามาป้ามึงทุ่มเย่หมดเลยวะ <laughs> ยังแต่เล่นตัดชื่อทั่วของเราอยู่
ตอนนี้เข้าเข้าให้นั่ง เข้าเข้าชุกให้นั่งกันเข้าเข้าหนึ่งไม่ เล่นดึงเป็นหน้า
เข้าซอยไหม้เลย
เข้าใจไหม
คนคนไม่เป็นธรรมดาวะ
อันนี้นี่ไม่ได้ให้เล่น
สามสิบสองชีวิต
โอ้ผมเข้า
ชีวิตของนี่นะ
หืม
สามสิบสองเหรอ
อืม ธรรมชาติ ชีวิตของคนเราแบบนี้วะ
วิถีชีวิตเนาะ
อืมทาง ว่าปลูกยางพารา
นั่งเป็นกลมฉลาดเอาดำ ดำคอยไปโกะชาติหลุดรับ ไวขนาดนั้น ดังปั๊บไปมือนุ่น พอฉลามพอไปคนแห้งนี่เลย โอ้โหได้แห้งไว
ไปตรงนี้ก่อน
โอ้ยมีเข้าใช่บ้านแล้ว
ต้นไม้กับบ่ใหญ่ดอกลูกหลานเอ้ย บักรถ
รักเล่นตก
ผมยังมีใจฟ้า อะไรมันจะใหญ่ๆนะฟ้าเป็น ทำเกินให้มันตัดไปเลย สัตว์หนา
เออผาต่อดามบ่เล็กลอก
ไปเด้อเด้อ
ลงบนพวง
หมู บอกงูไปเลยได้
เอาแม่ทีมงานบางนัว ลำนั่นน่ะ
เออเวียนอยู่แล้ว เวียน
ตายให้กูไม่รู้
หลายคนหลายเว้าพี่น้องเอ้ยหลายคนเหรอจะคือไหนแล้ว
หลายคนเลย
เว้าได้ก็ขอโทษขออภัยนำชุมชนเด้อ
บอกวัดทางยาพ
<laughs>
ไป
ตลอดเลย สองมันผ่านแล้วผ่านแล้วก็ยัง
ขึ้นชาเลย
บ่ลงคลิปนำบ่ได้ว่าต้องลงน้ำ
กลับคืนเล็กน้อย
วันก็ที่ชอบไม่นั่งอยู่ไปเลยลงเออไปลง
เลย
บุญลง